สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านลำนารวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต3วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง กระถางนมหรรษา พาชีวีเป็นสุขปลูกพลังรักโลก
ในการทำโครงงานครั้งนี้ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีการรวมกลุ่มนักเรียนที่สนใจในการทำโครงงาน มีการประชุมปรึกษาเพื่อสำรวจประเด็นปัญหาที่เร่งด่วน มีการลงประชามติปัญหาที่อยากแก้ไข คือ การเผาขยะที่เป็นกล่องนม เริ่มต้นการคิดทำโครงงานจากการทำใบงานคำถาม 5 ข้อ และจัดทำผังมโนทัศน์ฉบับร่าง ปัญหาและที่มาของโครงงานคือ กล่องนมที่นักเรียนโรงเรียนบ้านลำนารวย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ดื่มในเวลาเช้า ซึ่งในเดือนหนึ่งประมาณจำนวนถึง 940 กล่อง เมื่อนำไปทิ้งก็เป็นขยะที่ไม่ย่อยสลาย อีกทั้งโรงเรียนมีบ่อขยะ แต่มีการทำลายขยะโดยการเผาขยะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างมลพิษทางอากาศให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านลำนารวย เพราะการเผาขยะมีควันและฝุ่นทำให้ขณะที่นักเรียนเรียนหนังสือ เหม็นควันไฟ มีอาการแสบจมูก และหายใจไม่สะดวก อีกทั้งบริเวณโรงเรียนบ้านลำนารวย มีพื้นที่โรงเรียน พื้นที่คับแคบ จึงทำให้การกำจัดขยะเหล่านี้ได้ยาก และอาจส่งผลต่อสุขภาพระบบทางเดินหายใจของนักเรียนและชุมชนในระยะยาวได้ วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อหาแนวทางสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้สะอาด ปลอดภัยให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านลำนารวย ปลูกฝังนิสัยที่ดี มีจิตสาธารณะ ปฏิบัติงานอย่างรอบคอบ และประพฤติตนปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นได้ และนำหลักธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม สาเหตุ ปัจจัยภายใน เตาเผาขยะไม่เพียงพอ และพื้นที่โรงเรียนมีขนาดจำกัด ส่วนปัจจัยภายนอก คือชุมชนขาดการบริหารจัดการเรื่องขยะ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 47 คน มีสุขภาพทางกายที่แข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดี และเป้าหมายเชิงคุณภาพ ลดขยะกล่องนมและขยะย่อยสลายได้100%การลงมือทำโครงงาน พวกเรายึดหลักการ PDCA P Plan จัดตั้งกลุ่ม วางแผน ทำผังมโนทัศน์ และการแบ่งหน้าที่ของสมาชิก D ดู จัดทำกิจกรรมกระถางกล่องนมรักโลก กิจกรรมนี้เกิดจากนักเรียนแกนนำร่วมกันทำกระถางจากกล่องนม มีการนำหลักการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ประยุกต์สู่ชีวิตจริง คือ การนำทรัพยากรที่มีอยู่อันได้แก่ กล่องนมนำมาจัดทำเป็นกระถางเพื่อสำหรับปลูกต้นไม้ในกระถาง โดยมีการศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการทำกระถางต้นไม้ เพราะในบริเวณที่ตั้งของโรงเรียนมีร้านค้าที่จำหน่ายต้นไม้ ซึ่งในการทำกระถางต้นไม้ อุปกรณ์ได้แก่ 1. ปูนสำเร็จ 2. น้ำ 3. เศษกล่องนมตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แช่ไว้1คืน นำมาผสมปูน น้ำ เศษกล่องนม แล้วใส่ในแม่พิมพ์ นำไปตากแดดประมาณ 1-2 วัน และนำมาระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัทสร้างการดีของห้องเรียน จึงมีการทำกระถางต้นไม้จากกล่องนม นำมาปลูกประดับในโรงเรียนบ้านลำนารวย และสาธิตการทำกระถางต้นไม้จากกล่องนมให้แก่เพื่อนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และรวมทั้งนำไปบริจาคให้กับวัดและชุมชนรอบๆโรงเรียน และเพื่อนนักเรียนสามารถนำไปทำที่บ้าน สร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว รวมทั้งใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สู่ชีวิตจริง C. เช็ค คือมีการบันทึกผลการทำงาน สำรวจความพึงพอใจของการทำงาน A. Act ประชุมการทำงานทั้งระยะที่ 1 ระยะบุกเบิกและทดลอง ประชุมการทำงานระยะที่ 2 ตอกย้ำและขยายผล เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงและพัฒนาโครงงานให้ดียิ่งขึ้น หลักธรรมที่นำมาใช้ในโครงงานครั้งนี้คือ อริยสัจ4และคำสอนของในหลวง จากพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 คือ การเป็นพลเมืองที่ดี การเห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ต้องทำ ผลที่เกิดมีการลดขยะที่ไม่ย่อยสลายได้ถึง100%นักเรียนมีกิจกรรมจิตอาสา สร้างพฤติกรรมอันพึงประสงค์ที่ดีให้แก่นักเรียน ภายใต้แนวคิดที่ว่า ร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา
ขอบคุณค่ะ